มันร้อนจะทนไม่ไหว ถ้าเธอไม่รักก็บอกเลยว่ารักก็บอกมาเลยจะได้รู้เอายังไงกับฉันแน่ ถ้าเธอจะรักก็บอกเลยไม่รักก็บอกมาเลยหลอกฉันเลยไปนานๆมันท้อแท้ สรุปที่ฉันก็บอกเลยไม่รักก็บอกมาเลยติดตรงไหนมีอะไรฉันแก้ ใจ มันร้อนจะทนไม่ไหว
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีวันหยุดนะคะถูกไหมคุณ
ถูกครับ วันนี้วันหยุดครับ
สำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดแต่บางคนอาจจะยังทำงานนะคะ เพราะอ้อมคุยกับรุ่นน้อง พี่คะหนูไม่หยุดเลยค่ะหนูก็ไม่รู้ว่าที่ออฟฟิศหนูเนี่ยเขามีศาสนาหรือเปล่า <coughs> ไม่หรอกมั้งคือเขาก็คงมีศาสนาแหละแต่ศาสนาที่คือทุกคนมีศาสนาเป็นของตัวเองถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
เขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหยุดแต่ศาสนานี้หรือเปล่าเดี๋ยวศาสนาอื่นจะรู้สึกยังไง
อือฮึ
ก็เลยใช้ไม่หยุดร่วมกัน แล้วไปหยุดเอาวันอื่นๆไง
อา ใช่
อาจจะไปหยุดเอาวันแรงงานนะ เดี๋ยววันสงกรานต์นะเป็นวันกลางๆก็เป็นไปได้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้คือวันหยุดชดเชยของเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา วันที่ใครหลาย ๆ คนออกไปเวียนเทียน และใครหลาย ๆ คนไปดูคอนเสิร์ต
ครับ
และคนจำนวนไม่น้อยนอนอยู่บ้าน
ถูกต้อง
หรือเลือกเข้าห้างเพราะคิดว่าน่าจะปลอดภัยไกลความที่คนจะเยอะเพราะคนออกต่างจังหวัดปะ
ใช่ๆใช่ครับ
ถูกไหมฮะ วันที่ 24 ที่ผ่านมาก็คือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3
ครับ
อ้อมพูดถูกเนาะ
ถูกครับ
และแน่นอนนะคะ ก็บางคนที่ไปเวียนเทียนก็อนุโมทนา แล้วก็เลือกที่จะเวียนเทียนกันแบบไม่จุดธูปด้วยนะ
ใช่ครับ
ไม่จุดธูปจุดเทียนเอาเวียนให้เสร็จแล้วค่อยเอาไปจุดอีกทีนึงจุดแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาเก็บอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สำคัญคือขณะที่เดินอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวธูปหรือตัวเทียนปะ
ใช่ครับๆ
หรือเปล่า
เป็นแค่สัญลักษณ์อย่างหนึ่ง
ถ้าจุดละเมอทีเนี้ยเรื่องใหญ่เลย
อืม ใช่
นะจุดละเมอนี่เรื่องใหญ่ประเด็นบางทีมันไม่ได้อยู่ที่ธูปหรือเทียนอ่ะ
จิ้มคนข้างหน้าอีกอืม ใช่ครับ
อยู่ที่ใจเรานะคะ แต่บางคนก็เรียกว่าไปไม่ได้จุดอะไรเลย จุดไฟในตัวให้รู้สึกว่าฉันแก่ไหมฉันยังมีแรงอยู่ไหมในคอนเสิร์ตมาราธอน
อืม
<laughs> นึกว่าเล่นล็อกมาราธอนอยู่
วางไว้ 5 ปาไป 7
เขาไม่ได้วาง5 เขาวาง6
เหรอครับ วาง 6 เออ
เขาอะวาง6เรากำลังพูดถึงคอนเสิร์ต
อืม
90 Forever เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ครับ
ถ้าใครที่ติดตามในเรื่องของคอนเสิร์ตจำได้ไหมคะพอเขาเปิดตัว7คนที่เป็นนักร้อง main ของเขา
ครับ
แล้วก็มีแขกรับเชิญอีก5
Guest อืม
ก็คือ12เนี่ย เขาบอกว่าเขาปล่อยมาตัวหนึ่งว่าเขาจะเริ่ม5โมงเพราะเขาคิดว่าคอนเสิร์ตจะเล่น6ชั่วโมงทุกคนไหวไหม
อืม เออ อืม
คนหลายคนคิดว่าเขาพูดเล่น
อืม
เขาพูดจริง
เขาพูดจริง
เขาพูดจริงว่าเขาจะเล่น5โมงนะ
อือฮึ
แล้วก็จะจบที่6ชั่วโมงนะ นั่นคือไม่ชัวร์นะว่าเอาอยู่แค่ไหน
ครับ อืม
แล้วมันนั้นมันเล่น late นิดนึง
ๆ นะครับ
มันเนื่องจากคนอาจจะยังไม่พร้อม
อาใช่
เพราะว่า มันเร็วอะปกติเราไม่ค่อยได้เข้าดูคอนเสิร์ต5 โมง
ใช่ ๆ
ถ้าเราไม่ได้ไป Big Mountain
ใช่
หรือคอนเสิร์ตของเวลาเราคลื่นพวกเราจัดอะใช่ไหมเราจะไม่ได้เล่นเร็วขนาดนั้น5
อืม อืม
โมงส่วนใหญ่นั้นเร็วสุด
ใช่
ถูกไหมคะ
ถูกครับ
ราชมังยังเล่นค่ำเลยมันร้อน
ใช่
แต่นี่มันมีแอร์ไง
อืม
ก็ไม่มีใครคงแบบว่าคาดการณ์ว่ามันจะ5แบบ5จริง ๆ ก็เลยอ่ะก็อาจจะทยอยเข้าทยอยเข้าและรอให้พร้อม let's say ว่า5:45
อืม
แถวบ้านก็เรียกเร็วอยู่ดี
ใช่ เร็วอยู่ดี ใช่ครับ
5:45เล่น อีกนิดเดียวนึกว่าดูสุนทรภรณ์
อือฮึ
เล่น5:45คือจะสุขกันเธอเราแล้วปล่อยเราไปนอนอ่ะ
อืม
สุขกันเธอเรา
ให้รีบนอนก่อน 4 ทุ่ม
ปล่อยเราไปนอน <laughs> อย่างนั้นนะใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ปรากฏเฮ้ยเขาจริงจังว่ะ
ครับ
เขาจริงจังกันมากนะคะนักร้องอยู่ข้างหลังจริงจังกันเหลือเกิน
อืม เฮฮาปาร์ตีกันเลยหลังเวที
เป <coughs> ล่าหนีไปนอนกันตั้งหลายคน <laughs>
<laughs>
มันก็แยกกันอยู่อ่ะเพราะว่าทุกคนต้องทำสมาธิของตัวเอง
ครับ
วันนั้นปาเข้าไปกี่โมงคุณผู้ฟังออกไปกี่โมงอะคะ หมายถึงกลับกันกี่โมงอะ อ้อมยอมแพ้ก่อนอะคุณก็รู้นิสัยอ้อมเพราะปกติอ้อมไม่อยู่
อืม อืม
อ้อมไม่อยู่อยู่แล้วเพราะว่าง่วง
แต่ผม
ใช่ปะ
เห็นมีมนัสจังด้วยนี่ครับ
เราเนี่ย
<laughs>
ป้าบอกมากรู้หน้างาน
หือ
โดนหน้างาน
รู้หน้างานเหรอ? อืม
คือต้องเมานิดนึงวันนี้มันวันเมาได้ปะ
ครับ
วันนี้วันเมาได้ปะ
เอาได้สิ ทำไม เราก็
วันนี้วันเมาได้ใช่ไหม
ปกติ อืม
มีคุณผู้ฟังบอกว่าวันนี้ผมไม่ไปทำงานไม่ได้หยุดชดเชยจะไปทำงานอย่างมีความสุขเพราะเมื่อวานเชียร์หงแดงคว้าแชมป์คาราบาวอันนี้ถูกต้องนะคะเห็นแล้วดีใจด้วยนะคะที่ได้แชมป์นะคะและชื่อคุ้นมากคาราบาวครับ
ต้องครับ คาราบาวครับ
คาราบาวนะครับอย่างเงี้ยนะถูกไหม
อา ใช่ครับ
ก็เลยวันนี้ไปเลยไปทำงานใส่เสื้อทีมหงแดงอย่างภาคภูมิใจไปเลยครับเดินอวดชาวโลกเลยครับ
อืม
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการได้อวดสิ่งที่ตัวเองชอบและมีความสุข
ถูกครับ อืม
ในขณะที่คุณผู้ฟังก็ส่งมาเรื่องของ เมื่องานวันเสาร์
อืม
คือต้องบอกว่าทักพี่ดีเจ Hot Wave เหรอ <laughs> เราไปเป็นตัวแทนดีเจ Hot Wave นะพี่กงนะ
อือฮึ ใช่ครับ
คนที่จะจำได้นี่ต้องฟังวิทยุมานานเราไม่ได้พูดว่าอายุเท่าไหร่นะแต่ต้องฟังวิทยุมาไม่ต่ำกว่า29ปี
อืม อืม
ใช้คำนี้แล้วกันฟังวิทยุมาไม่ต่ำกว่า29ปีจึงจะทราบว่าอีฉันน่ะเคยจัดวิทยุ Hot Wave คู่กับปาเต็ด
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนั้นอีฉันก็เลยใส่เสื้อที่มีโลโก้
ใช่
Hot Wave รุ่นนั้นเลย และ เขาติดต่อไปแค่นั้นจริงๆพี่กวงจะรู้ตลอด
อืม ใช่
ติดต่อให้นี่ไปเป็นยืนกับพี่เต้
ใช่ครับ
ในฐานะดีเจเพราะว่ามันจะมีพี่ตั๊กพี่แซม
อืม อืม
อยู่ตรงหัว
อา ใช่
อันนั้น represent ลานเพลิน
อืม
แล้วเดี๋ยวจะมีพี่ไก่กับน้าเน็ก
อา
represent
เกมฮอตเพลงฮิตอืม
เกมฮอต เรา Hot Wave อะเนาะเพราะเป็นคลื่นวิทยุที่จัดชาร์ต
ครับ ถูกต้อง
รู้ว่าเพลงเดียวที่ต้องร้องอะคือครึ่งใจ
อืม อืม
แล้วก็รู้แค่ประโยคเดียวด้วย
อืม
ทุกอย่างงอกอยู่ตรงนั้นอะ
อืม
มุก
UHT ก็มา
โอ้โหปาเต้อะ
<chuckles> อืม
ปาเต้บอกว่าพี่ว่าเล่นเป็น jukebox เลยฮะ jukebox ไปเลยแล้วเดี๋ยวพี่ไล่ <laughs> <laughs> แคร์กันไหมก่อน แคร์กันไหมก่อนนะคะใช่ไหมพี่กวง
ครับ
ปุบปับเราก็ได้รับโชคแต่ถ้ามันเป็นความรู้สึกของคุณผู้ฟังที่ไปดูและสนุก
อาใช่ๆอืม
เราก็ยินดีด้วยของเราก็เป็นแค่ part หนึ่งที่เปลี่ยนผ่านเพื่อที่จะเข้าสู่นักร้องที่คุณคิดถึงอีกเยอะแยะเลยทีเดียวแต่อย่าไปคาดหวังว่าทุกคอนเสิร์ตมันจะยาวแบบนี้นะคะ
ครับถูกต้อง
บางคนอาจจะหลังจากนี้ซื้อบัตรและคาดหวังว่าทุกคอนเสิร์ตมันจะ 5 ชั่วโมง
ต้องมี5 ชั่วโมง <chuckles>
เฮ้ยมันไม่ใช่ทุกคอนเสิร์ตหรอกที่จะถูกวางไว้ยาวแบบนี้มัน่มีเหตุและผลของในแต่ละคอนเสิร์ตถูกไหมคะ
ใช ถูกครับ อืม
อย่างคอนเสิร์ตที่เราจะเกิดขึ้นวันที่ 11 พฤษภาคมกับ T-Pop กัชชาของเราเนี่ย
อืม ครับ
เอาว่าเวลามันก็จะประมาณนึงเลยแหละเพราะวงของเราเยอะมากและน้องๆก็มีความสามารถแล้วก็มีอะไรโชว์กันเยอะแยะแต่จะเป็นเวลาเท่าไหร่อย่างนี้ยังไม่มีใครตอบได้แต่ก็เชื่อว่าคุ้มค่า
อืมใช่ เยอะมาก ครับ อืม คุ้มค่าแน่นอน
กับการเดินทางกับการแบบว่ากดบัตรกันอย่าลืมนะคะคนหนึ่งคน
ครับ
กดบัตรหนึ่ง account เนี่ยได้4ใบถูกไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
บัตรมีหลายราคาจะเลือกราคาไหนก็ได้ไปสนุกด้วยกันนะคะ 11 พฤษภาคมนี้ถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
นะคะที่ไบเทคนะคะ101ถึง103 เราจัดรอบเดียวนะคะการแสดงเริ่ม 4 โมงเย็น ถูกไหม
ครับ
บัตรยืนอยู่ที่ 2,500 นอกนั้นมีตั้งแต่ราคา 2,000 ยาวไปจนถึง 4,000 อย่าลืมนะคะเตรียมตัวที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์กับกัชป๊อป2คอนเสิร์ต
EFM Short News.
นางเอกดังเผยเหตุผลที่ไม่ชอบขนมจีบเพราะมีแฟนแล้ว
EFM Short News.